สวัสดีครับ นี่คือ insight News เคลื่อนไหวครั้งแรกหลังจบคอนเสิร์ต และข่าวลือข้อเสนอจากค่ายอเมริกา ลิซ่า BLACKPINK เปิดทุกความในใจ กล่าวขอบคุณบลิงทั่วโลก ปิดฉากคอนเสิร์ต World Tour BLACKPINK World Tour Born Pink Final in Seoul ตลอด สิบเอ็ด เดือนของลิซ่า โรเซ่ จินนี่ จีซู สี่ศิลปินสาวแห่งวงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ณ โกเช็คสกายโดม กรุงโซลประเทศเกาหลี เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา แต่ภาพความทรงจำไม่เลือนหาย ล่าสุดลิซ่า ลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK โพสต์ความในใจว่า ถึงบลิงที่รักทุกคน ขอบคุณมากสำหรับการร่วมปิดฉาก World Tour Born Pink ร่วมกัน ทั้งหมดนี้มันสวยงาม และเป็นความทรงจำที่มีคุณค่ามากจริง ฉันอยากจะบอกกับทุกบลิงและร้องไห้ไปกับวินาทีเหล่านี้ร่วมกัน พวกเราผ่านเวลาที่ดีมาด้วยกัน รักพวกคุณมากค่ะ ประโยคดังกล่าวเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกของลิซ่าหลังจบคอนเสิร์ตครั้งสุดท้าย ส่วนทิศทางของทั้งสี่ศิลปินสาวทาง วาย จี ออกมากล่าวเพียงว่ากำลังอยู่ในระหว่างการเจรจา ท่ามกลางกระแสข่าว มีเพียงโรเซ่ที่ต่อสัญญาเพียงคนเดียว ส่วนลิซ่าถูกค่ายอเมริกายื่นข้อเสนอที่มากกว่าเงินพันล้าน อย่างไรก็ตามต้องรอติดตามการชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้ง อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ